โอ้ยหิวมากเลยเนี่ยโฟกัส
นั่นดิพี่ฟิล์ม
นี่เราไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ยโอ้ยทุกคนหลังจากที่เราไปเจอแล้วเจ้ากวางที่มันไล่ขวิดเราโฟกัสไล่เอาหัวมากระแทกเนี่ยกระเป๋าฟิล์มก็หายของก็หายไม่มีอะไรเหลือให้กินเลยทุกคน
นั่นดิ นั่นดิตอนนี้หิวมากเลยพี่ฟิล์ม
โอ้ยฟิล์มก็หิวเนี่ยทุกคนให้ตายเหอะนี่โฟกัสแต่ฟิล์มว่านะฟิล์มมีวิธีนึงแต่ว่ามันต้องเดินทางหน่อยอะ
อะไรอะ เดินทางหน่อยแล้วจะเดินไปไหนพี่ฟิล์ม
ใช่ คือเราต้องกลับไปทางที่เราเดินมาโฟกัส
แล้วจะไปไหนอะ
เราต้องกลับไปที่เซเว่นที่เราเจอนั้นน่ะ
กลับไปเซเว่นอีกแล้วเหรอ
เออ
โอ้โห
โอ้ยเดินไกลอยู่
เดินมาตั้งไกล
เออน่าโฟกัสมันเป็นวิธีเดียวนะเพราะเราเดินมาเนี่ยไม่เจออาหารไม่เจอของกินไม่เจอทางแม่น้ำไม่เจอ
นั่นดิ งั้น ถ้าเราไปเซเว่นรอบเนี้ยเราต้องตุนเสบียงมาเยอะนะพี่ฟิล์ม
โอ้ยได้เลยโฟกัสต้องหากระเป๋าด้วยนะเนี่ย
กระเป๋าก็ไม่มีนะเอา
ไปโฟกัสมัวนะเรารีบไปกันดีกว่าเป็นหิวเนี่ยโอ้
ไป เออ
ไป
โอ้ย
นี่เดินมาไกลยังไม่ถึงสักทีนะเนี่ย
นั่นดิ
เฮ้ยโฟกัส
เฮ้ย
นั่นมันเซเว่นในป่านี่
พี่ฟิล์ม
เฮ้ย
แต่ดูเหมือนว่าจะคนละเซเว่นกับที่ที่เราไหมเพราะว่ารอบนี้เราเดินมาแค่แป๊บเดียวเองนะ
เออน่าใช่นะ ใช่จริงๆก็ไม่ไกลมากนะรอบที่แล้วแบบคือเราเดินมาจากที่นู่นเซเว่นเก่ามาไกลมากๆเลยนะอันนี้ก็แค่
เออนั่นดิ
ไกลมากเฉยๆ
ฮะออกไกลมากไม่ใช่มากๆ
ฮะ เออโฟกัสผมว่านะเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าเนี่ย
ไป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 
หิวไม่ไหวแล้วว้าว เฮ้ยโฟกัสนี่มัน ขนมนี่โอ้
เฮ้ยเต็มไปหมดเลยอะ
ย เฮ้ย มีขนมเยอะแยะทุกคนเฮ้ย
โอ้ย <laughs> มีนี่อีกแล้วอะ
โอ้ยมันมีเกินรูปมาเนี่ยโอ้เยอะมาก
ต้องตุนนะอันนี้เราต้องตุน
เออก็ดีนะโฟกัสโอ้ยดูนี่ขนมเต็มหมดเลยเนี่ยโอ้ยมาม่าก็มีโอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ฮะ
เฮ้ย
อะไร
ข้างหลังเรานี่มัน ช็อกโกแลตมิสเตอร์บีสนี่ทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เซเว่นในป่านี่มีช็อกโกแลตมิสเตอร์บีสด้วยเหรอเนี่ย
ของจริงนะเนี่ย เฮ้ยอย่างนี้นะก็อารมณ์ดีทั้งวันเลยเนี่ยที่กินช็อกโกแลตเนี่ย
นั่นดีพี่ฟิล์ม
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะข้างล่างนี่มีมาร์ชเมลโล่นะเนี่ย
เฮ้ย
มาร์ชเมลโล่โอ้ย นี่เฮ้ยถ้าเกิดเราเอาช็อกโกแลตมากินกับมาร์ชเมลโล่อะอุ้ย
นั่นดีเนาะ
มันน่าจะอร่อยเนี่ยเฮ้ยน้ำพร้อมนะน้ำพร้อม
เออ เราก็จะ เราจะกินยังไงเนี่ยพี่ฟิล์มถ้ากินช็อกโกแลตกับมาร์ชเมลโล่
แล้วก็เอามาบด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 แล้วก็ เออว่ะเราหาแล้วร้อนเนาะ
เออเนาะ
เราจะหาแล้วร้อนนะโฟกัสเฮ้ยแต่ครั้งที่แล้วมีกาต้มน้ำร้อนนะครั้งนี้มันจะมีอะไรแบบปิ้งปิ้งไหม
นั่นดิ การน้ำมันร้อนเปล่า
การ้อนเหรอเฮ้ยนี่ไงมีจริงด้วยโอ้โหหันมาเลยเอง เฮ้ยนี่มันเตาแก๊สนี่เฮ้ย นี่มัน ของมีคมแบบนี้ เอาไว้แทงมาร์ชเมลโล่ทุกคนโอ้ยเสียวอย่างระวัง แล้วก็นี่แก๊สเฮ้ยมีหม้อนี้ด้วยโฟกัส
มีหม้อ
เฮ้ยอย่างนี้เราก็ทำไม่ได้โฟกัส
ทำ
ต้มยำกินได้เลย
เอาหิวต้มยำเหมือนกันเนี่ยเนาะ
ทุกคนไป
มา
เฮ้ยเดี๋ยวฟิล์มว่านะเราไปเตรียมของกันกินหน้าร้านเซเว่นดีกว่านะโฟกัส
อ่ะได้เดี๋ยวโฟกัสไปเอาหากล่องกระดาษนี้มาให้นะ
ไปทุกคน ได้เลยทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะกินกันอย่างอร่อยแค่ไหนทุกคน
เจอแล้ว
เฮ้ยมาเร็วนั่ง
รวดเร็วอะ
นี่เลยนั่งโอ้โห
อันนี้ก็ได้อะ
นั่งนี่เลยนั่งนี่ โฟกัสพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไปทุกคนเดี๋ยววันนี้นะเราจะกินให้เต็มที่ไปเลยเอาไป
ไปโอ้โหผลไม้เลยเหรอ
อย่างใช่ผลไม้เลยกัสอย่างแรกนะพิมพ์ว่านะเราเนี่ยจะกินมันเมโล่ก่อนนะแล้วเราเนี่ย
เฮ้ย แบบ แบบไม่รู้แบบปิ้งก่อน
กินมันเมโล่แบบปิ้งก่อนอย่างนั้นนะเราก็ค่อยจะเอาช็อกโกแลตของมิสเตอร์บีสเนี่ยสักอันหนึ่งนะเอามาทำเป็นฟองดู เข้าใจไหม
เอออาจ้า
มาอย่างแรกเราเปิดแก๊สก่อน งั้นนะโฟกัส
โอเค
แล้วก็จัดการเลย
มา
จัดการกินอะไรก่อน
ก็จะเอาอันนี้ก่อน
โอเคงั้นมันจะเอานี้นะ
เสียบไม้แบบน่ารักน่ารักนะ
นี่ครับทุกคนเสร็จแล้วครับนี่ มาร์ชเมลโล่ของพวกเรา
โนกัส
ไอ้เมนูกัสใช่ไหม
ใช
ไป่ลองดูเพราะมันทำมาจากมาร์ชเมลโล่ใช่ไหม
แบบมันไม่โรยแหละ เออ
เราลองกินดูนะครับทุกคนเริ่มเลยดีกว่าอาการเริ่มเลย โอ้ยตอนนี้นะครับโฟกัสก็ได้
แต่ไฟแรงมากเลยนะ
อะไรอีกไหมอุ้ยอุ้ย
อุ้ยแรงจริงไงเนี่ย
มันติดนะมันติดไฟนะมันเป็นปิ้งมากเลยดีกว่า
อุ้ยโทษอุ้ยติดเลยอุ้ย
ย่างเลย อุ้ย
แป๊บเดียวเองอุ้ยแต่สีน่ารักอ่ะนี่ทุกคนโฟกัสได้แบบนี้เลยนี่มีความสีน้ำตาลเข้มนิดนึง
โอเคนี่ของพิมนะกินอันบนได้นะแต่อันกลางนี่น่าจะไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมเป่านี้แล้วก็กินกันนะทุกคน
นี่
ไปชนกันชน ไป
เฮ้ย
นี่ไหม
เฮ้ยนูกัดอร่อย
ไม่อยู่แล้วอันเลย ข้างในมันไส้ช็อกโกแลตอะอะไรนะ นี่นะเห็นไหมมันเป็นแบบสีน้ำตาลกำลังพอน่ากินนะ
เฮ้ย อ่ะ ร้อน
ร้อนอะ เฮ้ย
เฮ้ยอร่อยนะ
ไม่แอบกินไปชิ้นหนึ่งใช่ไหมมันจะปกติพอเผาหวานขึ้นเลย
อืม
แถมมีไส้ช็อกโกแลตอีกนะเนี่ย ให้โฟกัสกินนะ
ไม่ได้นี่กินไม่ได้
ไม่กินไม่ได้แล้วทุกคนไม่นะ
อืม
อร่อยไหม วันนี้ให้ผ่านนะอันนี้ให้ผ่านนี่โฟกัสต่อไปนะเราจะมากินฟองดูกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนจะกินฟองดูเนี่ยผมว่านะเรานะมาลองชิมช็อกโกแลตมิสเตอร์บีสก่อนดีกว่านะเนี่ยโอ้ย
ได้เลย
เพิ่งเข้าเซเว่นซะด้วยเนี่ย
ได้ยินด้วยเหรอนี่
99 บาทสนใจนี่ตะกร้านะ อ่ะไปกินไหน
โฟกัสกินอัน นี้ละกัน
โอเค และนี่ก็คือ Feastable Feastable Feastable
โบ
และนี่คือช็อกโกแลตของมิสเตอร์บีสเราจะมาชิมกันเลยนะครับทุกคนมาไม่อยากเห็นนะว่าแบบเขาเรียกว่าเป็นอะไร
มา ข้างในเป็นยังไง
ข้างในเป็นยังไงนะแบบรูปลักษณ์ของช็อกโกแลต หน้าตาหน้าต่าง ก็เคยกินยัง
เฮ้ยหอมเด้อไม่เคยกินเลย
โอ้ยพิมเพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยทุกคน
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยแกะไม่ได้แย่แล้วถ้าเป็นอย่างนี้เละแน่เลยช็อกโกแลต
มีความยืดหยุ่น
ถ้าแกะไม่สวย แกะสวยอยู่ แหมกันได้ยัง
แกะยากอยู่นะเออนี่ไงได้แล้ว
โอ้ยของกันน่ากินนะเนี่ย
ใช
โอ้ยของฟิล์มก็น่ากิน
่
โอ้ยดูดิ โอ
นี่ไง
้ ย ไอ้ลืมอ่านเลยนี่คือช็อกโกแลตอะไรเนี่ย milk chocolate อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มิว
นี่นะ จัดไปครับ
แต่ละครับ
ผมจะกินเอง
<laughs>
มา
นี่
จะมาชิมกันเลยนะครับทุกคนรสชาติเป็นยังไงนะผมเนี่ยชอบช็อกโกแลตนมมากๆเลยนะครับทุกคน อันนี้ผมต้องแบบจับแจ๊บให้เพื่อให้แบบ สำหรับผมนะรสชาติมันซึมซับ อร่อย อร่อยไหม
อร่อย
อ่ะ ได้กันอ่ะ อร่อย อันนี้มันมีความกรอบอ่ะมันคืออะไรกัน
ถั่วปะไม่ใช่ถั่วอะไรนะ
มีความครันช์อร่อยมากๆกรอบ
อร่อยอร่อย
ไปบอกกัน แล้วถ้าเกิดเอามาทำฟองดูนะมันต้องหวานนมหอมนมอร่อยแน่ๆเลย
นั่นดิลองไหมล่ะ
ลองเลยมาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองละลายช็อกโกแลตกันนะเราจะใช้นี่แหละอันที่เรากินอยู่นะครับเอามาเผาเป็นช็อกโกแลตฟองดูนะเริ่มเลย
เจ้าไหน เรากินอยู่แล้ว ได้มาละลายไงมาละลาย
ใช่
อย่าเพิ่งเราค่อยเปิดไหมแล้วใส่ช็อกโกแลตก่อน
ได้ไปก่อน
เอาใส่สองอันเลยไหม
ใส่สองอันเลย
สองอันเลยนะ
เฮ้ยน้องอร่อยมากแน่ๆเลยโฟกัส
<laughs> ใส่ยากหน่อย เอาละ
โอเคสวยสวยสวยต่อไปนะเราก็จะเปิดเลยเปิดไงนะเปิดนี้นะ
เปิดเลย
เปิดนี้นะ อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย ช็อกโกแลตมันละลายเร็วมาก
อุ้ย นี่ละลายแล้ว
เราค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด เอ้า ผมเบามันเร็วเกินทุกคน กัดต้องหาอะไรคนละ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย แย่แล้ว
เอ็นโฟกัสใจเย็น
แย่แล้ว
แย่แล้วช่วยด้วยพิมถูกจับตัวไป
ไม่ใช่แย่แล้ว
แย่จัง อุ้ย โอ้ยกันมากันมา ผมก็ทำอะไรเนี่ยอร่อยไหม
อร่อย
เราจะมาทำการคลุกเคล้าช็อกโกแลตในนี้นะทุกคน
สู้ๆนะพี่ฟิล์ม
ได้เลยอุ้ยช็อกโกแลตมันกำลังละลายทุกคน อุ้ย
ละลายเลยอยู่นะ
ละลายเร็วจริง เอาประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวมันไหม้นะโฟกัส้
ได
โอเคมาแล้วเราก็เตรียมมัชเมลโล่ของเราไว้นะครับทุกคนนี่เลยของผมมาร์ชเมลโล่ส่
ใช่ นี
ตรอเบอรี่
โฟกัสเป็นมัชเมลโล่อันยาว
ขนาดใหญ่ ผมต้องจุ่มเลยนะครับทุกคนนี่นะ
<laughs> จุ่มดีๆ
อุ้ยโหกินเลยนะครับทุกคน
อ่ะ อย่าเพิ่ง
จินตนาการตามเลยพร้อมไหมครับทุกคน
<laughs>
เอามากินอ้าว
อย่าพึ่งมัน
ได้ไหม เมื่ออาจจะละลายได้ไม่พอนะทุกคนนะมาทุกคน
ทำไมมันเหมือนกันวะ เหมือน
เราจะมากินเลยนะ
ช็อกโกแลต
ไป3 2 1กินเลย อร่อยไหม
<laughs> อร่อย เคี้ยว
อืม อืมเอามา
พอเอาไปละลายมันก็กินแบบอร่อยอีกแบบนึงไง
อยากได้แบบว่า มันละลายอีกนิดนึงนะแต่ว่าเอาแค่นี้ก่อน คือช็อกโกแลตนะมันมีความแบบ นมช็อกโกแลตอร่อยมากแล้วก็สตรอเบอรี่ของมาร์ชเมลโล่เนี้ยอร่อยอีก ความฟิวชั่นลูกสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตอร่อยมากทุกคน
อื้อหือ
อร่อยไหม
อร่อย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 ไงอ่ะ
กินดีนะลองหมามันเสียบนะ
อืม
<coughs> เฮ้ยอยากกินไหมอยากกินอย่างเงี้ยทุกคนต้องกินข้างๆนะ กินข้างๆนี่แหละอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเข้าใจไหม คุยกับใครเนี่ย
อืม
คุยกับใครเนี่ย
อร่อยไม่ลืม
โอเคอุ้ยร้อนร้อนลืม
โชคดีนะเนี่ยที่เดินมาเจอเซเว่นเนี่ย
โอ้ยถ้าเกิดเราไม่เดินมาเจอที่นี่นะโฟกัสบอกเลยว่าเราต้องอดอาหารตุยแน่ๆเลย อีกสักคำหนึ่งนะ โฟกัสผมว่านะเดี๋ยวเราเนี่ย เก็บอาหารวันนี้เอาไปกินเหมือนวันนั้นกันดีกว่า
ได้ไม่เป็นก็ว่าเราเก็บเลยไหม เดี๋ยวเนี่ยนะเดี๋ยวอยู่ไปนานกว่านี้นะมีตัวอะไรโผล่ไม่มีตังค์จ่ายเขาแล้วนะ
อุ้ย
รอบนี้เราไม่มีอะไรเลยนะ
อุ้ยหลอน อ่ะ นี่
โอ้
เจอถุงแล้วทุกคน
ย นั่งมาเพียบนานเกิน <laughs> ค่อยๆแกะ
เอาอาหารใส่เร็วทุกคน
<laughs>
งำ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 
นี่เอามาม่าเผ็ดใส่เข้าไป
มา
อยู่นี่กี่คืนเนี่ยอะ
เอาไว้ให้หมดนะรอบเนี้ยโอ้โหเรานี่มันโลภมากจริงๆไป
เราไม่ได้โลภมาก แล้วก็เอาตัวรอด
โอ้โอ้
<laughs> ยกชั้นไปด้วยเลยไหม
เออ ยกชานไปด้วยเลยเอาน้ำด้วยเนี่ย นะ
โอ๊ยแล้วเจ้าของเซเว่นจะมาจะต้องรู้สึกยังไงเนี่ย
เออไปเถอะนะเราก็ต้องอยู่รอดเหมือนกันแหละ
นมด้วยนมด้วย
โอเค เอาช็อกโกแลตมิสเตอร์บีสไปด้วยไป โอเคทุกคนเอาเป็นว่านะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะเอ้ยเอานี่สำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีนะครับทุกคนไปโฟกัสรีบไปกันดีกว่าเนี่ยอุ้ยอย่าลืมกดที่ตะกร้านะทุกคนโอ้โห
ไป
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน